จ้า เอ่อ มื้อนี้สิเฮ็ดน้ำยาขนมจีน แกงไก่เนาะค่ะ อันนี้คือต้มตีนไก่เด้อ เพื่อที่เราสิเอาใส่อันน้ำยา เราต้องต้มซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ต้มซะก่อน ต้มซะก่อนค่ะ เราต้มเราก็ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้เนาะ ใส่ลงไปทุบๆๆๆใส่ลงไป ตั้งให้น้ำเดือดซะก่อน เราถึงเอา อ่า ตีนไก่นี่ใส่ลงไป มันค่อยบ่เหม็นบ่คาว น้ำมันเราสามารถเป็นน้ำซุปได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ก็สิขาว ตีนไก่ก็สิขาวจั่งซี้ น้ำซุปก็สิหอมค่ะ น่ากินพ่อแม่พี่น้องค่ะ นี่คือเลือดเด้อค่ะ เลือดเราก็ต้องลวกก่อนเด้อค่ะ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นจั่งซี้ เสร็จแล้วตั้งน้ำให้เดือดเด้อจ้า แล้วก็เอามาลวกซะก่อน มันจั่งค่อยบ่คาวบ่นั่นเด้อค่ะ ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือกะทิ เราก็สิผัดพริกแกงซะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผัดพริกแกง นี่ก็คือว่าเราให้หัวกะทิแตกมันนิดหนึ่งค่ะ ให้หัวกะทิแตกมัน แล้วเราก็เอาพริกแกงลงมาใส่ค่ะ อืม อย่าดื้อ เอาพริกแกงลงมาใส่พ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย มานี่ ออกไปหาพ่อออกมา
จ้า เสร็จแล้วเราก็ผัดพริกแกง อืมผัดพริกแกง เอากะปิใส่ลงไปพร้อมเด้อค่ะ พริกแกงนี่ กะปิใส่ลงไปนำพ่อแม่พี่น้องค่ะ อืมค่ะ เราบ่ต้องไปผัดอันจนแตกมันแตกนั่น ไก่มันก็มีความมันของ อ่า โตมันอยู่แล้ว มันก็สิลอยความมันขึ้นมา คันเราไปผัดอันนี้ ใส่มันนำกันไปหลาย มันก็สิมันโพดพ่อแม่พี่น้อง กลายเป็นอาหารเรานี่จะบ่อร่อย เพราะมันมันแตกพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ อ้าว ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเอาอันไก่บดเนาะค่ะ ลงมาผัด ค่ะ ไก่บดลงมาผัดใส่ ค่ะ นี่ ป้าตุ้ยหรี่ไฟลง หรี่ไฟลงญ้อนหยัง เฮ็ดมือเดียว ค่ะ มือหนึ่งถ่ายคลิป มันสิไหม้ค่ะ เราเคลียร์เคลียร์ให้พวกนี้ ค่ะ นี่
ให้ช่วยจับอะไรไหม ค่อยช่วยจับเลย
นี่ เปิดไฟขึ้นพ่อแม่พี่น้อง เปิดไฟขึ้น เปิดไฟขึ้น
บอกไฟด้วย
ค่ะ นี่ปลาเปิดไฟขึ้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ผัดซะก่อน นี่ ผัดให้ไก่สุก เป็นการรวนไก่พ่อแม่พี่น้อง เป็นการรวนไก่เนาะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องจับก็ได้
เป็นการรวนไก่พ่อแม่พี่น้อง รวนไก่ รวนไก่ ค่ะ คั่วไก่ผัดไก่ให้มันสุกเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ได้สุกร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก สุกจักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์นี่ก็พอพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ หลังจากนั้นก็เอากะทิเทใส่ค่ะ หลังจากนั้นเอากะทิกล่องเนาะค่ะ มาเทใส่นี่อีกค่ะ เพื่อบ่ให้มันแข็งแล้วมันจะได้บ่ไหม้เห็นบ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง มันสิมีความมันขึ้นมาค่ะ ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ข้อไก่เนาะ เทลงไปเลยพ่อแม่พี่น้องข้อไก่เฮาต้มแล้วค่ะ ใส่ลงไปผัดค่ะ นี่ข้อไก่ข้อไก่ตีนขาไก่เอามาใส่เลยพ่อแม่พี่น้องผัดค่ะ ค่ะเอาข้อลงไป เอาตีนลงไปเด้อพ่อแม่พี่น้องข้อใส่ตีนใส่ค่ะ แล้วก็ผัดพ่อแม่พี่น้อง ตีนเฮาก็ต้มแล้วค่ะ เปิดไฟขึ้นจักหน่อยค่ะผัดให้เข้ากันพ่อแม่พี่น้อง ให้ตีนมันเข้ากับอ่าเครื่องแกงค่ะพวกตะไคร้ใบมะกรูดหมู่นี่ใส่นะได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้องเห็นบ่นี่คือน้ำซุปที่เฮาต้มตีนไก่เดี๋ยวเฮาเอาใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ เป็นน้ำซุปมันสิหวานนัวอยู่ในนี่เนาะจ้าค่ะ อันนี้คือน้ำน้ำซุปเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำซุปที่เฮาสิเอาอ่าพวกไก่ ตีนไก่ ข้อไก่ที่เราผัดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ลงมาใส่ในนี้ เราตั้งน้ำให้น้ำมันเดือดก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะ ให้น้ำมันเดือดก่อน อันนี้เราสุกแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้อง สุกแล้ว ตีนไก่ต้มโดนหลายมันก็สิเปื่อย เปื่อยแล้วมันก็สิเละ อืม มันก็สิกินบ่ได้ ตักขึ้นมามันก็เปื่อยพ่อแม่พี่น้องค่ะ มันก็สิเปื่อยไปโพดค่ะ นี่ข้อไก่ เราก็เอาชูรสใส่ลงไปเด้อพ่อแม่พี่น้อง ชูรส ชูรส น้ำปลาใส่ลงไปในนี้ น้ำตาลใส่ลงไปในนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะ ค่ะ เสร็จแล้ว ปิดไฟพักไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ปิดไฟพักเอาไว้ รอให้น้ำซุปเราร้อน น้ำซุปร้อนพ่อแม่พี่น้อง ตักเอาพวกนี้มาใส่นี่เด้อค่ะ จ้ะ เปิดไฟขึ้น เร่งไฟขึ้นพ่อแม่พี่น้อง เพราะหม้อนี่มันหนา ค่ะ หม้อมันหนาพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ มีตะไคร้ใบบักกูด กระชายใส่ลงไป แต่บัดที่นี่หอมแดง เราต้องทุบหอมแดงใส่ไปนำ เราบ่มีหอมแดงเพราะเพิ่นบ่ได้ซื้อมาให้ ก็บ่เป็นหยังพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ล่ะ น้ำกำลังร้อน น้ำกำลังเดือดพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ รอแป๊บ ให้น้ำร้อนน้ำเดือดค่อยเอา อ่า พวกเนื้อสัตว์ที่เราผัดใส่พริกแกงนี่ลงมาใส่นี่เนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ค่ะ น้ำเดือดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ตักพวกนี่ ตีนไก่เนื้อไก่ข้อไก่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ใส่ลงมาเลย ค่ะ ถ้าเราบ่เฮ็ดจั่งซี้ มันจะคาวพ่อแม่พี่น้อง นี่ น้ำบ่ร้อนใส่ลงไป คาว คาวพร้อม ช้าพร้อม พ่อแม่พี่น้อง สั่วอันเพิ่นสิสุกให้เรา สั่วน้ำสิเดือด นี่ดู อืม นี่ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง ที่สิเอามันปานใดน่ะ อืม บ่ต้องไปเคี่ยวให้กะทิแตก มันขนาดนั้น
ใส่ ใส่ ซาเล้งไปเลย
อ่ะ เอานี่มาเทใส่ให้ข้อยดู อืม บ่ร้อนดอก จับมา ค่ะ เทใส่ลงไปให้หมด อืม ค่ะ เรียบร้อย อ่า นี่ ที่นี่พ่อแม่พี่น้อง เอาเลือด เอาเลือดมาใส่ ค่ะ หลังจากนั้น
ใส่ ต้องตักต้องตัก
เราต้องตามด้วยเลือด ยกตั้งลงในนั้น ค่ะ นี่เลือดเราลวกสุก สุกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ใส่ลงไปเลย เห็นบ่พ่อแม่พี่น้อง เทิงเลือด เทิงหยัง เทิงเครื่อง เราบ่ต้องไปใส่น้ำหลายเด้อพ่อแม่พี่น้อง คันใส่น้ำหลายมันสิล้นหม้อค่ะ นี่ใส่ลงไปพอดีค่ะ ความมันความหวานความนัวก็อร่อยพอดีพ่อแม่พี่น้อง ใส่หลายเกินพิกัด บ่นัวบ่หวานล่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ นี่ แล้วของก็สิบ่ติดก้นหม้อพร้อมพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราซิมเบิ่งน้ำ ซิมได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เพราะมันเดือดมันนั่นหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ค่ะ เสร็จแล้วพ่อแม่พี่น้อง อร่อยแล้วให้มันเดือดขึ้นมาก็เป็นอันว่าใช้ได้พ่อแม่พี่น้องหลังจากนั้นเราก็เทหอมที่เราซอยไว้ลงใส่ เสร็จปิดไฟไปได้เลยพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วค่ะ อัน แกงไก่เด้อพ่อแม่พี่น้อง อ่า น้ำยาไก่ ค่ะ ขนมจีนน้ำยาไก่เสร็จแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ส่ำนี้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ